สวัสดีครับชาวราศีกรกฎยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎหรือชาวราศีกรกฎสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวกรกฎลัคนากรกฎในช่วงของครึ่งเดือนหลังนะครับของเดือนมีนาคม สองพันหกสิบห้า นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการย้ายดวงดาวกันก่อนที่มีผลต่อชาวกรกฎลัคนากรกฎนะครับมีดาวสองดวงก็คือดาวพุธแล้วก็ดาวราหูโดยดาวพุธนั้นจะโคจรเสิร์ชส่วนดาวราหูนั้นโคจรออกไปแบบปกตินะครับ ดาวราหูจะโคจรจากราศีพฤษภเป็นตำแหน่งนิจเนี่ยนะครับขึ้นไปสู่ราศีเมษเป็นภพเรือนกัมมะและร่วมกลุ่มกับดาวมฤตยูและดาวเกตส่วนดาว พุธนะครับโคจรอยู่ที่ราศีกุมเรือนมรณะเข้าสู่เรือนสุภะนะครับเป็นตำแหน่งประเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร อิทธิพลของชาวกรกฎลัคนากรกฎมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้นะครับมีดาวที่เข้ามาเล็งกับลัคนาของคุณทั้งหมดสามดวงค่อนข้างเยอะนิดนึงนะชาวกรกฎลัคนากรกฎอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงกับในเรื่องของภาวะการที่ตัวคุณเองนั้นจะติดต่อสื่อสารกับเพศตรงข้ามหรือติดต่อสื่อสารกับวง คนในสังคมใดๆแบบนี้นะครับอาจจะมีปัญหาบ้างความอึดอัดบ้างหรืออาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการที่ตัวคุณเองนั้นจะต้องเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างอย่างกระทันหันเกิดขึ้นได้อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ชาวกรกฎลัคนากรกฎเนี่ยมีโอกาสที่จะมีแนวโน้มทิศทางในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างสูงนะครับเพราะมีดาวพุธและดาวพฤหัสบดีนั้นร่วมกลุ่มกันอยู่ในภพเรือนมรณะด้วยและดาวราหูเนี่ยโคจรอยู่ในเรือนราภะแล้วกำลังจะขึ้นไปที่เรือนกัมมะมันแปลว่าชาวกรกฎลัคนากรกฎมีโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับแบบปุบปับฉับพลันแล้วก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการคิดการตัดสินใจโดยการที่อาจจะใช้อารมณ์ในเรื่องของการแบบทำอะไรคิดอะไรค่อนข้างว่องไวรวดเร็วจนเกินไปเพราะว่าดาวราหูเข้าสู่เรือนของการกระทำและมีร่วมกลุ่มกับดาวมฤตยูและดาวเกตนะครับดาวสามดวงนี้เป็นดาวแห่งธาตุลมทั้งสามดวงแล้วโคจรอยู่ในเรือนกัมมะที่แปลว่าเรือนแห่งการกระทำ แปลว่าชาวกรกฎเนี่ยอาจจะมีความแบบหุนหันพลันแล่นคิดอะไรทำอะไรค่อนข้างที่จะสุดโต่งเกินไปนะครับกล้าได้กล้าเสียกล้าลองนะอะไรแบบนี้เป็นต้นคุณต้องระมัดระวังนิดนึงนะสำหรับชาวกรกฎนะครับเพราะว่าการที่ตัวคุณเองนั้นกล้าคิดกล้าทำกล้าเสี่ยงเกินไป มันมีข้อดีก็จริง แต่มันก็มีข้อเสียด้วยนะครับ เพราะว่าโดยภาพพื้นรวมแล้วเนี่ยอาจจะมีปัญหากับบุคคลอื่นได้ เดี๋ยวเรามาแตกรายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินสำหรับชาวกรกฎกันก่อนนะครับ ดาวการเงินคือราศีสิงห์ของด้วยดาวอาทิตย์เลขหนึ่งได้โคจรอยู่ในภพเรือนสุภะเป็นตำแหน่งอุจจาวิราชกำลังจะขึ้นเป็นมหาอุด แปลว่าการเงินของชาวกรกฎนั้นมีโอกาสเติบโต มีโอกาสพัฒนา มีโอกาสในเรื่องของสิ่งดีๆเข้ามากับชีวิตของชาวกรกฎมากขึ้น มีการเงินที่เติบโตมั่นคงนะครับ ต่อยอดที่ดี ใครที่นำเงินไปลงทุนในสินทรัพย์นะครับ คุณมีโอกาสที่จะต่อยอดในเรื่องของผลิตภัณฑ์ทางการเงิน หรือมีโอกาสที่จะเติบโตในเรื่องของการเงินที่มีเงินเก็บ มีเงินออม หรือเป็นการทำงานแล้ว ให้เงินไปทำงานด้วยเช่นกัน คุณก็จะประสบความสำเร็จ มีเงินที่มีการเติบโต มีการพัฒนา มีการงอกเงยที่ดี ช่องนี้คือช่องผมเนี่ยนะครับ สนับสนุนในการลงทุนในเรื่องของสินทรัพย์ทางการเงิน โดยเฉพาะในเรื่องของคริปโตเคอเรนซีนะครับ ในเรื่องของ บิตคอยน์ อีเธเรียม อะไรพวกนี้ก็คือคริปโตใช่ไหมครับ แล้วก็เรื่องของกองทุนรวม อันนี้เสี่ยงน้อยก็เป็นกองทุนรวม เสี่ยงมากหน่อยก็เป็นคริปโต แล้วก็เป็นหุ้นแบบนี้นะครับ ถ้าเราลงทุนในสินทรัพย์สิ่งต่างๆเหล่านี้ มีโอกาสที่ตัวคุณเองจะต่อยอดพัฒนาแล้วมีพอร์ตนั้นมีการเติบโต มีเงินนะครับที่งอกเงยออกมา บางคนเนี่ยอาจจะได้เงินปันผล บางคนอาจจะได้เงินการไป staking เหรียญในเรื่องของคริปโตในโลก DeFi นะครับ เราก็ได้เงินได้ปันผลออกมา ถูกไหม ใครซื้อหุ้นได้ปันผล ใครซื้อคริปโตได้การ staking ได้รับเหรียญได้รับ reward ส่วนใครซื้อกองทุนรวมนะครับ แล้วซื้อแบบปันผลก็ได้ปันผล ส่วนใครที่เป็นซื้อในเรื่องของที่ไม่มีปันผล แต่คุณก็ได้รับดอกเบี้ยทบต้น และคุณยังมีโอกาสนะครับในเรื่องของการได้รับ สิ่งต่างๆที่ดีในเรื่องของการบางทีใครที่เอาเงินไปลงทุนในเรื่องของสหกรณ์นะครับ ในเรื่องของการซื้อชิงโชคต่างๆนะครับ ธกสอะไรแบบนี้ก็มีโอกาสที่จะมีการงอกเงยในเรื่องของการเงินนะครับ มีเงินบำนาญเงินอะไรแบบนี้ก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จตรงนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการงานกันบ้าง การงานของชาวกรกฎลัคนากรกฎก็คือราศีเมษของด้วยดาวอังคารเลขสามโคจรเป็นมหาอุดอยู่ในเรือนปัตตนิเล็งกับลัคนา แปลว่าชาวกรกฎมีโอกาสที่จะมีการเติบโต มีโอกาสพัฒนาในเรื่องของการงาน สายการงานของคุณ มีโอกาสที่ตัวคุณเองนั้นจะมีชื่อเสียงเกียรติยศได้รับการโปรโมท ได้รับการสนับสนุนนะครับ จากเพศตรงข้าม แล้วก็มีการสนับสนุนได้จากในเรื่องของการทำงานที่ดี แต่คุณต้องระมัดระวังการมีความอึดอัดใจบ้าง โดยเฉพาะในเรื่องของบุตรบริวารใครมีลูกน้องเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ มีความกดดัน มีปัญหาเกิดขึ้นบ้าง นะแล้วก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของการที่ตัวคุณเองนั้นมีปัญหาที่ต้องแก้ไขนะครับแบกภาระบ้างบางทีต้องทำงาน โอ ที นะทำงานล่วงเวลาแบบนี้เป็นต้นหรือต้องแบกภาระในเรื่องของหน้าที่การงานเพราะว่าตอนนี้เรามีโอกาสเจริญเติบโตในสายงานแล้วเรามีโอกาสที่จะมี ในเรื่องของการทำงานนั้นมีการเลื่อนขั้นมีการปรับตำแหน่งมันก็จะทำให้ตำแหน่งคุณสูงขึ้นและก็อาจจะทำให้ตัวคุณต้องรับผิดชอบในเรื่องของการงานนะครับแล้วก็ในเรื่องของการดูแลในเรื่องของบุตรบริวารต่างๆหรือผู้ใต้บังคับบัญชามากขึ้นนะครับบางทีคุณก็อาจจะมีความทุกข์ใจบ้างต้องไปแก้ไขปัญหาช่วยนะครับกับในเรื่องของบุตรบริวารบ้างอันเนี้ยเป็นต้นแต่บุตรบริวารค่อนข้างโดดเด่นนะครับเหมือนเขาอาจจะเอาแต่ใจก็จริงแต่เขาก็สร้างชื่อเสียงสร้างผลตอบแทนสร้างอะไรที่ดีสำหรับตัวคุณได้เหมือนกันนะครับการลงทุนก็มีโอกาสเติบโตมีโอกาสพัฒนาโดดเด่นมากนะครับในเรื่องของการหารายได้หรือการลงทุนประสบความสำเร็จที่ดีนะครับประมาณนี้แต่ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับถ้าเกิดคุณยังแบบไม่อยากมีปัญหาในเรื่องของความทุกข์ใจกับการที่ตัวคุณเองอาจจะบริหารลำบากนิดนึงในช่วงนี้นะครับแต่โดยภาพรวมแล้วเติบโตพัฒนาที่ดีมากขึ้นนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของเอ่อความรักความสัมพันธ์สักนิดหนึ่งอิทธิพลของความรักความสัมพันธ์นะครับสำหรับชาวกรกฎก็คือราศีมังกรของด้วยดาวเสาร์เลขเจ็ดโคจรมาทับเป็นเกษตรบดีเล็งมาที่ลัคนากรกฎดาวเสาร์เล็งลักเนี่ยยังไม่เท่าไหร่แต่ร่วมกับดาวศุกร์และร่วมกับดาวอังคารมันมีความทุกข์ใจในเรื่องของความคิดที่มันอาจจะแบบสวนทางกับคู่ครองคนรักบ้างนะครับหรือมีปัญหาในเรื่องของการกดดันกับในเรื่องของสถานะคู่ครองคนรักเกิดขึ้นได้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าชาวกรกฎลัคนากรกฎเนี่ยบางทีนะครับอาจจะมีปัญหายืดเยื้อเรื้อรังมานานแล้วหรือมีปัญหาที่ไม่เข้าใจกันโดยบางคนนะครับอาจจะมีปัญหาในเรื่องของบุตรเข้ามาเกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์เช่นบางทีเราต้องแบกรับในเรื่องของค่าใช้จ่ายบุตรหรือบางทีเราต้องมีการแบกรับในเรื่องของการเลี้ยงดูบุตรกับคู่ครองคนรักบางทีอาจจะแบ่งสรรปันส่วนไม่ถูกนะครับไม่ควรหรืออาจจะมีการแบ่งลักษณะของการดูแลบุตรไม่เหมือนกันนะครับหรืออาจจะมีความคิดต่างเห็นต่างแบบนี้เป็นต้น ชาวกรกฎลัคนากรกฎค่อยๆคิดค่อยๆทำเพราะว่าการกระทำของคุณนะครับมีดาวราหูเข้ามาเนี่ยบางทีเราใช้ในลักษณะของการคิดการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างอาจจะมีอารมณ์มีความรู้สึกเข้ามาเกี่ยวข้องมากขึ้นนะครับโดยภาพพื้นรวมตอนแรกก็ใช้อารมณ์อยู่แล้วแล้วดาวราหูมาเข้ามาอีกเบียนกันกับลัคนาของคุณมันอาจจะทำให้ตัวคุณรู้สึกอึดอัดแล้วก็เบียนกันกับดาวอังคารดาวเสาร์แล้วก็ดาวศุกร์ด้วย ดาวเสาร์ดาวศุกร์ดาวอังคารเนี่ยโคจรอยู่ในภพเรือนปัตตนิเนี่ยอาจจะมีปัญหานะครับในเรื่องของคอมมิตได้มีปัญหาในการเลี้ยงดูบุตรได้มีปัญหาในเรื่องของความคิดต่างเห็นต่างบ้าง นะครับถ้าสมมติว่าคุณมีโครงการในการที่จะมั่นหมายกันมีโครงการที่อยากจะให้ ฝ่ายชายมาสู่ขอหรืออาจจะมีในลักษณะของการที่จะได้คอมมิตนะครับการแต่งงานนะครับการมีการมั่นหมายแบบนี้มีโอกาสเกิดขึ้นได้แต่คุณต้องไม่รีบคุณต้องไม่เร่งคุณต้องไม่ใช้อารมณ์คุณต้องไม่เอาทุกอย่างมาเป็นอารมณ์เพราะว่าอังคารกับเสาร์เนี่ยคือความกดดันความทุกข์ใจที่เกิดขึ้นศุกร์กับเสาร์คือเสี้ยนศัตรูคือการมีปัญหาความรักความสัมพันธ์บางทีเนี่ยการที่เราเข้าไปมีปัญหาไปกดดันไป ไปทำอะไรต่างๆกับความรักความสัมพันธ์เนี่ยบางทีแล้วเนี่ยเราอาจจะกำลังได้คอมมิตเราอาจจะกำลังได้แต่งงานเราอาจจะกำลังได้มั่นหมายแต่ทุกอย่างมันอาจพลิกกลับเป็นอีกรูปแบบหนึ่งไปเลยเพราะว่าเราไปกดดันคู่เพราะว่าเราไปเรียกร้องความรักความสัมพันธ์นะครับหรือเราไปแบบจุกจิกกับคู่ครองคนรักจนเกินไปวิตกกังวลมากจนเกินไปดาวราหูดาวมฤตยูนะครับแล้วก็ดาวเกตเนี่ยอยู่ในเรือนการกระทำบางทีเราค่อนข้างที่จะจุกจิกกวนใจนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบมีอารมณ์ความรู้สึกที่เซนซิทีฟค่อนข้างที่จะอ่อนไหวค่อนข้างที่จะคิดมากค่อนข้างที่จะวิตกกังวลแล้วเราก็ทุกข์ไป ตามจริงแล้วอ่ะคู่ก็อยากจะให้คอมมิตคุณนะคู่ก็อยากจะแต่งงานกับคุณนะคู่ก็อยากจะให้สิ่งดีๆกับคุณแต่บางทีอ่ะเรากดดันเราบางทีเราเรียกร้องบางทีแล้วเราอ่ะเข้าไปทำอะไรจุกจิกกับคู่เกินไปนะครับหรือบางทีคู่อาจจะแบบขอเวลาสักพักหนึ่งแต่เราก็รู้สึกเหมือนร้อนอกร้อนใจกลัวเขาจะไปมีคนอื่นกลัวว่าเขาจะไปมีอะไรที่มันเป็นแบบหรือไม่ให้คอมมิตไม่ให้สิ่งต่างๆรีบร้อนตัดสินใจทุกข์ใจเหนื่อยใจหนักใจแล้วก็กดดันตัวเองแล้วก็กดดันคู่นะครับหรือมันอาจจะสลับกันเป็นคู่ก็ได้กดดันเราก็ได้นะครับที่เราอาจจะแบบเออจะได้คอมมิตเขาจะให้เขาจะนู่นจะนี่แต่บางทีถึงเวลามันอาจจะยังไม่ใช่บางทีเขาอาจจะยังแบบขอเลื่อนหรือขอคิดดูก่อนหรืออะไรแบบนี้นะครับมันจะมีปัญหาสิ่งเหล่านี้เข้ามาเป็นบททดสอบชีวิตของคุณ คุณมีโอกาสได้อยู่แล้วนะเพราะดาวเสาร์เนี่ยเป็นเกษตรบดีคือความมั่นคงอยู่แต่คุณก็จะคิดมากก็จะเครียดก็จะกังวลสิ่งต่างๆเหล่านี้ถ้าคุณปล่อยวางคุณก็จะมีอะไรที่แบบค่อนข้างมีความสุขความสมหวังมากขึ้นหรือคุณก็อาจจะมีแนวโน้มทิศทางของความรักความสัมพันธ์นั้นมีโอกาสไปทีละสเต็ปทีละขั้นตอนแล้วก็ประสบความสำเร็จใน ช่วงของความรักความสัมพันธ์ที่ดีได้ตรงนี้ด้วยเช่นกันนะครับเพียงแต่บางทีอย่าเพิ่งกดดันอย่าเพิ่งไปเรียกร้องอย่าเพิ่งไปทำอะไร action มากจนเกินไปเพราะปัญหาสิ่งต่างๆอาจจะเกิดขึ้นได้อาจจะมีความเปราะบางในเรื่องของความรักความสัมพันธ์บางทีแล้วอะปัญหาอาจจะจุดชนวนจากการที่เราเร่งแล้วก็รีบแล้วทำให้เขารู้สึกหัวร้อนอารมณ์เสียแล้วก็มามีปัญหากับเราทะเลาะกับเราสุดท้าย commit ก็ไม่ได้แต่งงานก็ไม่ได้นะครับแล้วก็มีปัญหาไปบางทีอาจจะมีการจบหรือมีปัญหากันต้องห่างกันไปโดยเปล่าประโยชน์ดังนั้นชาวกรกฎต้องอดทนมากๆจนกว่าดาวอังคารแล้วก็ดาวศุกร์นี้จะโคจรขึ้นไปที่ราศีกุมนะครับน่าจะเป็นช่วงเดือน เมษายนเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นทิศทางเช่นไรเนาะ ระมัดระวังในเรื่องของคนในครอบครัวจะเจ็บป่วยนิดนึงนะครับเพราะว่าดาวศุภะนั้นตกเรือนมรณะมีโอกาสเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ อ่าบ้าน ที่อยู่อาศัยสิ่งต่างๆเกิดขึ้นได้ด้วยนะครับสำหรับชาวกรกฎก็ค่อยๆเตรียมรับกับการเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็ระมัดระวังนิดนึงกับการที่เราจะมีปัญหาในเรื่องของการโยกย้ายแบบนี้เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเราอาจจะรู้สึกเป็นกังวลและก็ทุกข์ใจเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ